สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์ เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสาร แล้วก็จะได้รับชมคลิปเป็นคนแรกกันเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ทางทีมงานชัชวาลสไตล์ก็ได้มี โปรโมชั่นนะครับ รหัสของ อินเทอร์เน็ต ของเครือข่าย ทรูมูฟ มานำเสนอเพื่อนๆทั้งหมด แปด รหัส แปด ตัวนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ การโดนหักเงินนั่นเองนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวแรกกันนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ให้เรากดดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน ตัวนี้จะเป็นเน็ตพม่านะครับ แต่เราสามารถสมัครได้เหมือนกันนะครับ ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นข้อความพม่านะครับ ก็สามารถกดเปลี่ยนนะครับ รหัสได้เลยนะครับ ที่ดังด้าน อ่าซ้ายมือของหน้าจอนะครับ ต้องขอโทษทีด้วยนะครับ อ่า รหัสนะครับ อ่า ด้านซ้ายนะครับของหน้าจอนะครับ ที่เราเปลี่ยนเป็น อ่า ภาษาไทยนะครับ จากภาษาพม่านะครับ ข้อความที่เราได้รับนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวที่สองนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ให้เรากดดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า เก้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่สปีด ตัวนี้นะครับเราสามารถสมัครได้ทุกเดือนเลยนะครับ ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า เก้า สี่เหลี่ยม โอเคครับ ไปตัวถัดไปนะครับ ตัวที่สาม ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามห้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามห้า สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่สี่กันนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามหก สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สิบ จิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน ไม่ลดสปีด ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามหก สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ห้า ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ ห้า จิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน ตัวนี้สามารถสมัครซ้ำได้นะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่หก ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าห้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สอง จิก ใช้งานได้ หนึ่ง เดือนหรือว่า สามสิบ วันนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าห้า สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่เจ็ดกันนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ให้ทุกคนกดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง จิก ใช้งานได้ หนึ่ง วัน ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยม โอเคครับ เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวสุดท้ายตัวที่แปด ให้เรากดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดแปดศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง จิก ใช้งานได้ หนึ่ง วัน ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดแปดศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดโปรโมชั่นนะครับของอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ก็เพื่อนๆนะครับ ก็ลองไปสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ก็ใครดูคลิปนี้ไม่ทันนะครับ ก็สามารถอ่ากดหยุดนะครับ แล้วก็กดจดสมัครนะครับ จดรหัสหมายเลขนะครับ ของโปรโมชั่นที่ผมให้มาทั้งแปดตัวนะครับ ก็ลองไปทำการสมัครกันดูได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป และที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสาร แล้วก็แจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปต่อไป เพื่อนๆก็จะได้รับชมคลิปเป็นคนแรกเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ